วันจิบาลาเอาตาดาและไม่ได้ทำให้เทือกเขาเป็นเอาตาดดอกหรืออัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ทำให้ภูเขาเป็นเหมือนเอาตาดเอาตาดก็เหมือนหมุดปักเต็นท์อะเวลาเราไปเที่ยวกันไปแคมปิ้งกันนะไปตั้งเต็นท์กันเนี่ยตามต่างจังหวัดตามภูเขาอ่ะเราก็ต้องตอกตอกตอกหมุดปักเต็นท์ใช่ไหมสี่มุมตอกลงไปเนี่ยไอ้ส่วนที่มันจมอยู่ใต้ดินกับส่วนที่มันเหนือดินอันไหนเยอะกว่ากัน ส่วนที่จมอยู่ใต้ดินมันจะเยอะกว่าส่วนที่อยู่เหนือดินถูกไหมส่วนที่โผล่มาอยู่หน่อยเดียวอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ทำภูเขาให้เป็นแบบนั้นแหละเหมือนเอาตาซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วถามว่าพันสี่ร้อยปีท่านนบีมูฮัมมัดมองภูเขานี่ใครจะไปรู้ขนาดคนมีการศึกษาในสมัยท่านนบีเนี่ยนะพันกว่าปีผ่านมายังไม่มีใครตอบเลยต่อให้มีการศึกษานะเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการไปตรวจพิสูจน์ดูว่าสิ่งที่มันจมอยู่ฝังอยู่ใต้ดินเนี่ยมันเยอะกว่าสิ่งที่โผล่มาเหนือดินที่เราเห็นเป็นภูเขาอะอันนั้นส่วนน้อยจมอยู่เนี่ยอยู่มากกว่าใต้ดินเนี่ยมีอยู่มากกว่าเนี่ยอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ทำภูเขาให้เป็นแบบนั้นมูฮัมมัดรู้ได้ยังไงท่านนบีมูฮัมมัดรู้ได้อย่างไรจะผู้ที่สร้างภูเขาไงบอกท่านนบีมูฮัมมัดก็คืออัลลอฮ์นั่นเองบอกว่าท่านนบีมูฮัมมัด